เอ้าเฮ้ยเอ้ามันอันคลิปนี้อ้าวมันอะไร <coughs> โย่เฮ้ยสวัสดีครับ อ่ะแล้วกูจะพูดดังทำไมอ่ะกูต้องพูดเบาๆ กูต้องพูดเบาๆเดี๋ยวข้างบ้านตบหัว อ่ะเฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมและน้องๆทุกๆท่าน คุณอาจจะเห็นผม เอ๊ะเดี๋ยวแม่งคอมเมนต์มาเป้เป้เป้จะเอาไอ้ อยากจะเอารหัสนี้มาแจกเหรอใช่ ผมจะเอารหัสนี้มาแจก เพราะผมไม่ได้เล่นแล้ว อันเนี้ยมึงก็ไปเอามึงก็ไปเก็บตังค์ทำ superhuman นะโอเค เก็บตังค์ทำ superhuman เพราะอันนี้ไอ้คาราเต้ทุกอย่างเต็มหมดละ เต็ม300ละ โอเคมึงก็ไปฟาร์มตังค์อ่ะเดี๋ยวกูสุ่มผลให้ แล้วก็แถมดาบอยู่รู้ด้วย โอเค มึงเข้าใจกฎ หวังว่ามึงจะเข้าใจกฎกติกาของกูละกันนะ ขั้นแรกอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ ขั้นที่สอง กดแชร์คลิปนี้และขั้นที่สามอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กูได้สามารถอะไรวะ สามารถทำอะไร รหัสแจกได้จำเอาไว้ถ้ามึงไม่กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กูก็ไม่เอารหัสนี้มาแจกพวกมึงหน่อยสัตว์ ถึง5 sub แล้วสัตว์5 sub ละ สักประมาณเดี๋ยวขอ10 sub 10 sub เสร็จปุ๊บจะมาแจกรหัสต่อ โอเคถือว่าดิว แล้วกูได้ผลที่อะไรวะ Fuck you กูได้ผลนะเนี่ย กดจับจับ กฎกติกามึงแชร์คลิปนี้แล้วมึงกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ แล้วกูจะทิ้งลิงก์ กลุ่ม Facebook แล้วมึงอยากเข้ากลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า กลุ่ม Facebook ชื่อว่าอะไรวะ กลุ่มสาวก Blox ละกันนะอย่าลืมเข้ากลุ่ม สาวก Blox Fruits ในลิงก์ใต้คลิปนะ โอเคแล้วมึงคอมเมนต์มาว่ามึงอยากได้รหัสกู แล้วกูจะคัดเลือกคอมเมนต์มาหนึ่งคน โอเค ให้เหตุผลเลยอยากได้รหัสนี้ไปทำเพื่ออะไร โอเค แจกรหัสนี้ไปทำเพื่อ ไม่ใช่อยากได้รหัสนี้ไปทำเพื่ออะไร จำเอาไว้นะครับหนูๆน้องๆถ้าใครอยากได้รหัสดาบโยรุ ถ้าใครอยากได้รหัสดาบโยรุนะครับกูต้องเอาไปฟาร์มเองเพราะ <laughs> เฮีย เลเวลโคตรน้อยเลยแล้วก็ มึงอย่าลืมไปรี stat ด้วยเพราะกูไม่ได้อัพสายนี้ เข้าใจไหมครับหนูๆน้องๆโอเค เฮียแหลก โอเคไหมครับ ถ้ามึงไม่ทำตามกฎกติกา มึงแปลว่าสละสิทธิ์ออก จำเอาไว้ นะ กฎกติกามีอยู่ว่า กฎกติกามีอยู่ว่า กดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์คลิปนี้ แชร์คลิปนี้ไปให้ใครดูก็ได้ เพื่อที่มึงจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับ แล้วมึงอย่าลืมกดไลค์ แล้วมึงเข้ากลุ่มสาวก Blox Fruits มา แล้วกูจะแจกรหัสอันนี้ให้มึง แต่มึงพิมพ์เหตุผลมาด้วยว่ามึงอยากได้อะไร แต่ถ้ามึงไม่พิมพ์เหตุผลแล้วบอกว่าอยากได้อะพี่ ผมอยากได้รหัสแบบยูรุ กูก็ไม่ให้ โอเค อ๋อ กูไปละ แบบ แจกผลก่อน โอเค skill อะไร กูขอมารีวิว skill ดาบโยรุก่อน skill อันแรก ถ้าคุณไม่กดค้างมันก็จะ ถ้าคุณกดค้างมันก็จะพุ่งดีดแบบนี้ skill ที่สองนั่นก็คือ ถ้ามึงชาร์จอะมึงกดแบบเนี้ย มันได้ อันเนี้ย skill แรกที่ไม่กดชาร์จ มึงเพียงแค่กดแล้วปล่อย นั่นก็จบละ โอเค ผมขอจากลาคุณไปก่อนนะครับ กลุ่มสาวก Blox Fruits กลุ่มสาวก Blox Fruits มึงอย่าเข้าด้วยล่ะ ถ้ามึงไม่เข้ามึงก็ไม่ได้รหัสเนี่ย ดาบโยรุอะ เข้าใจ เออ แล้วก็ไปฟาร์มตังค์ทำ superhuman ด้วย เออ ทำคนเดียว กูแค่มาแจกขนาดเนี้ย กูเหนื่อย ไอ้สัส ไปละ bye.